ผลไม้ในสกุล ยางเหนียวนะครับยางเหนียวผลไม้ในสกุล มังคุดป่า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ เข้ามาติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ต้นไม้ขนาดไม่ใหญ่มากนักนะครับเปลือกแตกขรุขระนะครับ แต่ก็ มีอายุอยู่พอสมควรนะครับแต่อาจจะไม่ได้อายุมากยาวนานเท่าไหร่นะครับ มีจำนวน ไม่ค่อยจะมากนะครับในปัจจุบันไม้ชนิดนี้นะครับกระจายพันธุ์ตามป่า ผลัดใบเป็นหลักนะครับ ตรงนี้ก็เป็นผืนป่าดิบแล้งนะครับแต่ว่าส่วนมากเขาอยู่ในโซน ขอบป่าชายป่านะครับไม่ค่อยเข้าไปอยู่ในส่วนลึกเท่าไหร่นะครับเป็นลักษณะไม้ ยืนต้นนะครับขนาดเล็กถึงขนาดกลางนะครับ เป็นไม้ที่อยู่ใน วงสกุล ของมังคุดนะครับ ลักษณะ ผลคล้ายๆกับมังคุดนะครับ ก็อยู่ในสกุลมังคุดนะครับ ต้นนี้มีชื่อเรียกตามท้องถิ่นตรงนี้ว่า หมากส้มมงนะครับ หมากส้มมง ชื่อกลางก็จะเรียกว่า ชะมวงนะครับ ชะม่วง ชะมวงหรือว่าส้มป้องนะครับ ส้มมงนะครับ รสชาติผลรับประทานได้นะครับ ทั้งผลสุกผลดิบนะครับ ถ้าผลสุกนี่ก็ จะนิยมรับประทานนะครับ รสชาติเปรี้ยวนะครับ หวานเปรี้ยว ค่อนข้างที่จะมีความเปรี้ยวนะครับ ไม้ ในวงสกุลพวกนี้นะครับ คล้ายกันไม่ว่าจะเป็นพะวา มะดันนะครับ มีรสชาติที่เปรี้ยวคล้ายๆกันนะครับ ลักษณะผล ใบลำต้นคล้ายๆกันนะครับ ในพืชป่าแห่งนี้ก็มีอยู่ ต้นเดียวนะครับที่ออกผลนะครับ ต้นอื่นไม่ออกนะครับ มีต้นนี้ออกนะครับ ชื่อสกุลทางวิทยาศาสตร์นะครับ สกุล ของ มังคุดป่านะครับ Garcinia นะครับ สกุล Garcinia ตัวนี้ชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Garcinia cowa นะครับ Garcinia cowa สำหรับต้น ชะมวงหรือว่าต้นส้มมงนะครับ ก็เป็นไม้ในสกุลพวกนี้เนี่ยไม่ผลัดใบนะครับ สกุล Garcinia หรือว่าสกุล มังคุดนะครับ เป็นใบออกใบเดี่ยวนะครับ เป็นไม้ที่ขนไม่มีขนนะครับ ส่วนมากจะ ค่อนข้างที่จะเรียบนะครับ มีความหนาความมันนะครับของใบนะครับ ใบอย่างพวกนี้ไม่ค่อยจะเป็นไม้ที่ผลัดใบนะครับ ขึ้นได้ทั้งในป่าดิบแล้ง ป่าดงดิบ ชื้นนะครับ ไม้สกุลนี้ แล้วก็ป่าผลัดใบนะครับ ใบในช่วงนี้ก็มีการแตกยอดนะครับ ใบก็สามารถที่จะ นำไปรับประทานได้นะครับ เป็น ผักกับแกล้มหรือว่าเอาไปปรุงรสอาหารให้ออกรสเปรี้ยวนะครับ แกงส้มต่างๆ ต้มส้มต่างๆนะครับ ก็เป็นยาระบายในตัวนะครับ ใบ ยอดอ่อนของเขานะ ใบแก่ก็ รสเปรี้ยวนะครับ จะนิยมกินก็ใบอ่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาผลให้ดูนะครับ หาผลข้างล่างไม่เจอนะครับ ผลอยู่บนปลายๆข้างบนนะครับ ผล มีทั้งผลเล็กผลใหญ่นะครับ แต่ว่าผลยังไม่ได้แก่สุกนะครับ ต้องรออีกสักพักนะครับสำหรับ ไม้ในสกุลนี้นะครับ ออกผล ฤดูกาลเดียวกันนะครับ นี่ก็เป็นผลที่เขย่าต้นนะครับ มันอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ลูกนี้นะครับ ก็เลยร่วงลงมานะครับ ถ้าผลใหญ่ๆไม่ร่วงลงมานะครับ ผลนี้ยัง เล็กอยู่นะครับ ยัง ไม่สุกนะครับ ยอด อ่อนนะครับ ใบของต้นส้มมงหรือว่าชะมวงนะครับ อันนี้ก็เป็นใบอ่อนนะครับ ที่มันใหญ่ขึ้นมา ก็สามารถที่จะเก็บไป ทำอาหารหรือว่า กินเป็นผักกับแกล้มได้นะครับ ใบก็จะคล้ายกันนะครับ ไม้ในสกุลมังคุดนะครับ สกุล Garcinia นะครับ ชนิดนี้เนี่ย Garcinia cowa นะครับ ก็เป็นต้น ที่ยังไม่ใหญ่มากนะครับ ยังไม่มีผลนะครับตัวนี้สูงแค่ประมาณ 4 เมตรกว่าๆเองนะครับตัวนี้ ก็มาดูต้นที่ ออกผลที่อยู่ข้างบนนะครับต้นนี้นี่ก็เป็นลักษณะเปลือกของเขานะครับ แตกเป็นขรุขระนะครับ ลักษณะ ทรงต้นในปราวตรงนะครับ กิ่งนี้ก็ชี้ออก เชิดออกนะครับ ทรง ประมาณเจดีย์ประมาณนั้นนะครับไม้ในสกุลนี้นะครับ ก็ ซูมขึ้นไปนะครับภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับอยู่ ข้างบนนะครับสูง ประมาณ10 เมตรนะครับ ก็เป็นผลที่สมบูรณ์ของต้นชะมวงหรือว่าต้นส้มมงนะครับ ที่เห็นเนี่ยครับ ก็คือผลที่มีความสมบูรณ์นะครับได้ความใหญ่ก็จะใหญ่กว่านี้อีกนะครับนี่ยังไม่ได้ แก่มากนะครับ ก็ เป็นลักษณะการออกผลนะครับก็เป็นต้นไม้ที่ ปัจจุบันนี้ก็ ในอนาคต อาจจะหาดูได้ยากนะครับไม้ชนิดนี้ มีไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนในอดีตก็จะมีมากกว่านี้นะครับ ออกผลก็มีแค่ต้นนี้ต้นเดียวนะครับ ในป่าแห่งนี้นะครับ มีอยู่ 3-4 ต้นนะครับ อายุใกล้เคียงกัน มีแค่ต้นเดียวนะครับที่ออกผล ก็เป็น ผลไม้ที่รับประทานได้แล้วก็สัตว์ป่านะครับ มักมากิน กระแต กระแตกระรอก แล้วก็บรรดานกนะครับ กระทั่งอีเห็นก็ กินผลสุก ของต้นชะมวงส้มมง รวมถึงบ่างด้วยนะครับ ผลนี้ที่ผมเขย่าต้นแล้วมันร่วงลงมาเนี่ยก็เป็นผล ค่อนข้างที่จะแก่แดดนะครับ ผลที่ ไม่ได้ใหญ่สมบูรณ์นะครับ ก็เป็นลักษณะผล ถ้ามันใหญ่ สมบูรณ์ก็จะใหญ่ กว่านี้นะครับ มีรสชาติที่เปรี้ยวนะครับ ใบไม้จำพวก สกุลมังคุดนะครับ โดยเฉพาะ ชะมวงหรือว่าส้มมงมะดัน เปรี้ยวนะครับ สามารถที่จะรับประทานได้นะครับ มันเป็นใบแก่ ก็มีรสชาติเปรี้ยว ข้างในก็จะเป็นเมล็ด ลักษณะเช่นนี้นะครับ ก็มักจะมียาง นะครับ ผลไม้ในสกุล ยางเหนียวนะครับยางเหนียวผลไม้ในสกุล มังคุดป่า กินเป็นผลไม้เปรี้ยวได้นะครับ กับแจ่ว เป็นยาระบายนะครับ ก็เป็นต้นไม้ที่ ในอนาคตนี่อาจจะหาดูได้ยากนะครับ สำหรับต้น Garcinia cowa หรือว่าต้นชะมวงต้นส้มมงนะครับ ส้มป้อง ในช่วงฤดูกาลนี้ก็ อยู่ในช่วงฤดู ร้อนของประเทศไทยนะครับ ในช่วง หน้าแล้งในช่วงนี้ก็ผลไม้ป่า รวมถึงต้นไม้ในพวกมังคุดป่าทั้งหลายนี่ก็จะ ออก ผลในช่วงนี้นะครับ ก็นำมา เผยแพร่เอาให้ชมตามแหล่งกระจายพันธุ์ตามธรรมชาติ ถิ่นดั้งเดิมที่เขาเกิดนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ